เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงนะครับผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้ว่ากฎหมายมาตรา112 ตอนนี้กลายเป็นชนวนขัดแย้งทั้งในสภาและนอกสภาครับล่าสุดในรายการแฉที่มีพิธีกรอย่างน็อตวรฤทธิ์เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินรายการนะครับรายการของพี่มดดำเนี่ยในรายการครับมีการเชิญสสพรรคก้าวไกลอย่างคุณเพชรกรุณพลเนี่ยมาพูดคุยเรื่องการเมืองกันนะครับพี่น็อตเนี่ยลั่นกลางรายการเลยครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับไอติมแล้วก็เพชรกรุณพลถึงเรื่องมาตรา112 เรื่องเกณฑ์ยกเลิกเกณฑ์ทหารนะครับทำเอาอึ้งกันทั้งสตูเหมือนกันครับคือในรายการแฉนะครับผู้ชมครับมีการเชิญไอติมพาริสวัชรศิลป์เพชรกรุณพลเทียนสุวรรณสสพรรคก้าวไกลออกมาพูดคุยเรื่องการเมืองเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลด้วยในรายการแฉก็มีพี่มดดำพี่น็อตวรฤทธิ์ดีเจดาด้าเนี่ยเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับบางช่วงบางตอนในรายการครับพี่เพชรกรุณพลพูดถึงเรื่องมาตรา112 บอกว่าไอ้112 หรือยกเลิกเกณฑ์ทหารที่ไปบอกว่าก้าวไกลสุดโต่งเนี่ยอังกฤษเขาก็มีญี่ปุ่นก็มีมาสุดโต่งไหมสวีเดนเดนมาร์กก็มีเจ้ามีกฎหมายที่คุ้มครองเจ้าแล้วก็มีการยกเลิกเกณฑ์ทหารมีสมัครซึ่งถ้าจะบอกว่าสุดโต่งแล้วเจริญแบบนั้นเนี่ยเราไม่อยากสุดโต่งกันหรอเขามีแบบนั้นมาเป็นร้อยปีคิดว่าเราเร็วหรือช้าเกินไปเราตามโลกไม่ทันหรืออีก200ปีเราค่อยก้าวไปค่อยทันเขาในวันนี้อย่างนั้นหรือเปล่า ทางด้านพี่น็อตเนี่ยนะครับก็ได้ตอบกลับทันทีบอกว่าไอ้14ล้านเสียงที่เขาเลือกคุณมาเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนมาตรา112นะเขาต้องการจะซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณอย่างเรื่องของ 3,000 บาทหรือยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนกฎหมายข้อนี้ฉะนั้นคุณบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตามทันโลกคนอื่นเขาประเทศไทยก็เป็นประเทศไทยเรามีรากเหง้าของเรา พี่เพชรกรุณพลตอบกลับครับ อย่างวันนี้นี่ครับหลังจากที่พี่น็อตพูดจบเนี่ยก็ยังบอกว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวตูก็โดนเต็มเลยเนี่ยตอนไลฟ์ก็โดนด่าและได้พูดต่อว่าคุณผู้ชมผมเป็นพิธีกรนะครับมีหน้าที่นำเสนอและสอบถามพี่เพชรกรุณพลลั่นกลับครับแต่ถ้าไม่เป็นพิธีกรผมว่านะครับนี่พี่น็อตก็บอกว่าทำไม่ได้แล้วพี่เพชรบอกว่าทำได้เลิกงานแล้วตอนกลางคืนโอ้โหคุณผู้ชมเดือดเหมือนกันก็ต้องยอมรับว่าความคิดทางการเมืองของทั้งพี่น็อตนะครับแล้วก็ทางพี่เพชรเนี่ยเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับแต่ก็ ความคิดเห็นทางการเมืองก็แตกต่างกันไปแต่แน่นอนว่าเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยสามารถถกเถียงกันได้ครับคนดูก็มันเหมือนกันนะพี่น็อตก็บอกเลยว่าเขาเลือกคุณมา14ล้านเสียงเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะที่อยากให้คุณไปยุ่งกับมาตรา112มันต้องคงไว้เรามีรากเหง้าของเรานี่พี่เพชรกรุณพลก็บอกว่าประเทศอื่นเขาก็มีวันนี้ช้าหรือเร็วไปก็เป็นที่ถกเถียงกันทั้งในสภาและนอกสภาครับประเด็นนี้